สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Minigame Hunger Game นะครับเตรียมตัวแล้วเฮ้ยจุ๊บ เรียบร้อยโดดสติอารมณ์ให้ดีครับควบคุมสติอารมณ์ให้ดีโอ้โหไม่มีของเลยครับ กล่องนี้ ยังครับยังไม่มีใครเปิดครับเพ่นได้แล้วครับ หยิบของได้จำนวนหนึ่งแล้วเพ่นได้แล้วครับเพราะว่า เราเดี๋ยวเราตายเอานะครับมีอาหารอยู่นิดหน่อยครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถใช้ทำอะไรได้ครับ รู้สึกจะมีตรงนี้ครับเราเลี้ยวซ้ายกันดีไหมเนาะเลี้ยวซ้ายดีกว่านะครับผมว่าเป็นโอกาสดีที่ผมจะรีบหาของก่อนใครนะ เหมือนจะไม่ค่อยดีแล้วเพราะเขามากันเป็นกลุ่มฝูงเลยนะครับจะเรียกว่ากลุ่มหรือยังไงก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยว โอเคครับเข้าใจครับว่า มันมี wooden axe กันแล้วนะครับ แย่ละโอ้โหใกล้ๆด้วยครับกระตุกอย่างรุนแรงด้วยครับ เอฟเฟกต์มันเยอะไงครับ คนมันเยอะครับ ปิดครับแป๊บนึงครับขอกล้องหน่อยครับ ตอนนี้เรากำลังตั้งใจเล่นอย่างสุดยอดนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมเกลียดการเจอของที่ไม่มีของมากเลยครับ ผมว่าผมคงต้องเจอศึกหนักแล้วครับเพราะว่าเขาวิ่งมาแล้วครับ แล้วครับเราต้องตั้งสติและหากล่องให้เร็วที่สุดครับ ตอนนี้เขาก็ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งนะ ฉันไม่ยุ่งนายนายไม่ยุ่งฉันนะ โอเคครับก็เขาก็ไม่ยุ่งกับผมผมก็ไม่ยุ่งกับเขาก็ เจ้าๆครับ ดิวๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าผมก็ยังมีกล่องอยู่โอเค เราต้องการกล่อง คนเทพๆสองคนอยู่ใกล้กันครับผมว่าตายแน่ๆนะครับณจุดๆนี้นะครับ มีธนูอยู่เว้ย อาจจะมีสิทธิ์รอดอยู่0 จุดนิดนึงนะครับ อาจจะมีสิทธิ์รอดอยู่นิดนึงนะ มา เฮ้ย หวัดดี ไม่หวัดดีแล้วเว้ย บึบเรียบร้อยครับ เสียงก็โคตรใกล้นะครับ ไกลแค่ไหนจนกว่าแกจะไปไกลๆฉันนะครับ โอเค ตอนนี้เรายังอยู่ในจุดที่อันตรายไม่น้อยเลยนะครับงั้นขึ้นทางนี้ดีกว่านะครับทางขาวใส ลายสีดำนะครับออกสีน้ำตาลชัดๆนะ อย่านะเว้ย หากล่องครับหากล่อง กล่องเจอแล้ว ขอบคุณ ของดีพอใช้เลย เฮ้ยโอเคครับก็ดีกว่าเขาไม่ให้ครับมีอีกครับโอเคครับได้ทุกอย่างครับยกเว้นสิ่งที่ต้องการเนี่ยก็เอาไปเลยครับ10 คะแนนครับเต็มพันครับ เฮ้ย พายุหิมะก็ยังไม่ลงมาแถบนี้นะ ยังมีสิทธิ์รอดอยู่มั้งโอเคครับ ฝรั่งชอบซ่อนกล่องไว้แถบนี้ครับคนต่างประเทศครับ โอ้เสียงทำไมมันใกล้จัง ยิ่งใกล้ยิ่งเสียวเลยเนี่ย โอ้ขอบคุณ ไปตายดาบหน้าดีไหมเนี่ย โอ้โห โอ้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 ผมเคยเจอไอ้พวกทำอย่างเงี้ยแล้วมันตีผมอ่ะ เอ้า อะไรอุ้ยมันหลบเก่งเว้ยไม่เบาเราจะเจอกับศัตรูที่ถือว่าเก่งไม่เบาเหมือนกันนะครับแต่ว่า ฝึกมาใหม่เนี่ยเพราะว่าอะไรครับ แป๊บนึง เรียบร้อย ไม่เชื่อเว้ย ไม่เชื่อนะครับเราอย่าไปเชื่อมันครับ ผมเตือนไว้เลยนะครับว่าเรื่องนี้อย่าเชื่อมันนะครับรอเลือดเรารีเจนนิดนึงนะครับ โอเค 3 2 1โจรใส่มันเลยครับ นั่นแหละครับนั่นแหละ มันเชื่อได้ที่ไหนแล้วครับเห็นไหมครับมันตีใส่เราแล้วเนี่ย ผมบอกแล้ว ท่านผู้ชมก็คงพอเดาออกสิครับว่าอย่าไปเชื่อพวกนี้มากนะครับบางคนมันก็คือแบบสู้ไม่ได้จริงๆครับหรือมันไม่อยากสู้นะครับ แต่บางคนเนี่ยมันหลอกเนี่ยแล้วมันก็ลอยหลังตีครับเมื่อกี้เห็นไหมผมเดินไปนิดนึงมันก็เดินตามครับ เนี่ยมันเกรียนนะสู้ทางตรงไม่ได้เกนะ ด่าเกนะครับไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับพวกที่ลอยหลังคนอื่นนะครับแต่ผมก็ไปลอยหลังเขาบ่อยๆเหมือนกันเนาะ <laughs> ผมก็เกไง เฮ้ยจอดจะเนี่ยไอ้เจ้า ผมพูดไม่ทันขาดจะคำเลย พวกเกตลอด เอ้ยโอเคครับก็ ตาย ดื้อๆเลย จบ แล้วโอเคครับ บายครับ